จะมาสุ่ม Cyno กับคุณน้องนะ อย่างแรกก็จัด skill <laughs> เครื่องคือแหลกมาก แล้วก็เรียกใช้ซะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว นักเดินทางฉัน Cyno พี่มาหาแล้วนะ โอ้ อู้เสียววาบเลย 3 2 1โอ้ ตายก่อน ไม่นะ มา อู้ไปแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไอเธอได้หายไปจากหน้าจอนี้
เราแกโอ้ไพมอนก็ไม่ขึ้นเพราะนักเดินทางตายอย่างนั้นแล้วเหรอ แบบนี้ <laughs> Cyno ต้องออกมาแล้ว ให้เห็นถึงความพยายาม ใช่ไหม อ่ะ มีอยู่ Cyno มีลูกอยู่ ลูกแก้วอยู่
10 อัน
ใช่10 อัน นานมาก โอเค สุ่มเลย กับเศษพริกเลย3 2 1ต้องมาแล้วล่ะ
ท่อง ท่อง
ไซโนไซโนไซโน
ไซโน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 
กดยัง
กดแล้วกดแล้วมันค้าง
อ้าว นี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้ว เออมาไซโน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 
ไซโน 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 ไซโนไซโนไซโน อย่า
มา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 
ไซโนไซ
บินไปแล้วบินไปแล้ว
ท่อง
เออเกลือ ตายเถอะ เกลือ Cyno ฉันล่ะ
ว่าแล้วได้ตัวนี้แน่เลย
แคน ได้เจดิว ไม่มีอีกแล้วเหรอ
เออจีนั่นอีกคนนึงก็ยังดี
ขอพี่สาวอีกได้ไหมขอใครก็ได้ มีแค่เดียวพอจบคลิปเลยพอ